จุดระบายน้ำล้นออกจากเขื่อนลำปาวนะครับ น้ำเยอะก็ต้องระบายออกไปนะครับ เขื่อนลำปาวณวันนี้นะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชมบรรยากาศแล้วก็ทิวทัศน์บริเวณเขื่อนลำปาวไปพร้อมๆกันครับบริเวณด้านหน้าของเขื่อนลำปาววันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ครับฝั่งทางโน้นปกติก็เป็นหาดดอกเกดนะครับ แต่ตอนนี้น้ำขึ้นสูงมากเลย เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นเขื่อนดินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ครับฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ฝั่งทางนั้นก็ก็จะเป็น สวนสัตว์สวนสะออนนะครับแต่ก่อน เราก็จะมองเห็นภูกุ้มข้าวบริเวณพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ด้วยนะครับฝั่งทางโน้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นอาคารระบายน้ำล้นฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้เป็นอาคารระบายน้ำล้นฉุกเฉินนะครับ ผมก็จะเดินมาดูตรงบริเวณจุดระบายน้ำล้นนะครับ จุดระบายน้ำออกจากเขื่อนลำปาวนะครับ ครับจุดระบายน้ำล้นออกจากเขื่อนลำปาวนะครับ อาคารระบายน้ำล้นนะครับ ดูนะครับดูบรรยากาศน้ำน้ำเยอะก็ต้องระบายออกไปนะครับ ก็จะมีชาวประมงหาปลาอยู่สองสามคนนะครับทางใต้ บริเวณน้ำล้นนะครับ ระบายน้ำออกไปครับน้ำเยอะเขื่อนลำปาวนะครับ ผมเดินลงมาข้างล่างใต้ บริเวณระบายน้ำล้นลงมาอีก ก็จะมีนัก ตกเบ็ดนะครับตกปลา อยู่บริเวณตรง บริเวณที่ระบายน้ำล้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นอาคารระบายน้ำล้นฉุกเฉินนะครับ ตอนนี้ยังไม่ฉุกเฉินนะครับ จุดนี้บริเวณใต้เขื่อนนะครับ น้ำระบายออกลงสู่ตรงนี้นะครับ ตรงจุดบริเวณนี้ก็เป็นตรงข้ามกับหาดดอกเกดนะครับ แต่ตอนนี้น้ำมันมันเยอะนะครับก็เลยไม่มีหาดนะครับ เขื่อนลำปาวณวันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จุดระบายน้ำล้นตรงข้างบนด้านบนบริเวณที่ผมลงดูเมื่อสักครู่นี้ก็เป็น ด้านใต้ซึ่งระบายน้ำออกไป ไหลแรงมากเลยนะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับระบายน้ำออกจากเขื่อนลำปาวนะครับ ด้านนี้ก็ยังมองเห็นอำเภอสัสขันธ์บริเวณภู กุ้มข้าว พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ น่าจะเป็นสวนสัตว์ครับฝั่งทางนู้น เขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนล ติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ